สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าไม่ยอมแพ้นะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หมอลำสาวไม่ยอมแพ้ หลังงานจ้างน้อย สั่งทำสิ่งนี้ทันที FC ลั่น จะทันไหม ปาดพี่น้องแม่นหมอลำสาวสั่งเฮ็ดอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ หลังจากที่ทางหมอลำสาวนะครับ คุณพอพอนะครับ ได้มีการออกมาเปิดเผยคิวงานตารางงานของเดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเห็นแล้วกะ อึ้งนะครับ รู้สึกว่างานนะครับ ถ้าเปรียบเทียบแล้วกับวงใหญ่ๆวงอื่นนะครับ งานค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็มีบางมื้อนะครับ ลงคิวว่าไม่รับงานพร้อมนะครับ พี่น้อง หลังจากที่งานจ้างน้อยนะครับ ล่าสุดนะครับทางหมอลำสาว เพิ่นได้มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่นะครับ สั่งทำสิ่งนี้ทันที นั่นก็คือหมอลำสาวสั่งให้เปลี่ยนฉากเปลี่ยนเวทีนะครับ มีการปรับเปลี่ยนฉากปรับเปลี่ยนเวทีแล้วก็ปรับ การโชว์ใหม่นะครับพี่น้องนะครับ มีการปรับเปลี่ยนการโชว์พร้อมประมาณนี้นะครับ แต่ว่า FC หลายๆท่านหลายๆคนก็มองว่ามันสิทันบ่ละสาวนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ พอมีคนไปแนะนำเรื่องฉากเรื่องเวทีนะครับ เธอก็บอกว่าเขาอยากมาฟังเพลงม่วนๆบ่ได้อยากมาเบิ่งฉากมาเบิ่งเวทีดอกประมาณนี้ แต่ตอนนี้ลืมคำพูดตัวเองแล้วเหรือนะครับ สั่งเปลี่ยนนะครับ ฉากปรับเปลี่ยนเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่างานจ้างจะได้เยอะขึ้นประมาณนี้นะครับ ล่าสุดนะครับทางเพจสบายดีแซ่บเพิ่นก็ได้มีการโพสต์ถึงประเด็นเรื่องงานนะครับ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ เพิ่นบอกว่า งานเต็มวงคืองานนะครับ ที่ใช้เวทีตัวเอง เวทีใหญ่ทั้ง 2 เดือน มีงานเต็มวงอยู่ 2 งานนะครับ ย้ำนะครับ งานเต็มวงนะครับ ทั้งเดือนมีอยู่ 2 งานนะครับ คอนวอยที่ไหนจะอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็มี FC เข้ามาคอมเมนต์มาให้ข้อมูลนะครับ FC ท่านแรกบอกว่า ล่าสุดปรับเวที ปรับโชว์ละ สงสัยจะลืมว่าเคยดูถูกคนอื่นไว้ในไลฟ์นะครับ ตอนดราม่าเวทีนางนะครับ นางว่าคนดูเขาไม่ได้มาดูฉากนะครับ ไม่ได้มาดูโชว์หรอก เขามาฟังเพลง มาม่วนหน้าเวทีนะครับ ตอนนี้ปรับตามใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้ปรับเปลี่ยนใหม่ทันที แต่ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า มีคิวงานไม่รับงานด้วยจะรั่ว ฮ่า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 นะครับ เรียกกับท่านสุดท้ายบอกว่า คนในองค์กรต้องมาก่อน คำนี้ยังก้องอยู่ในหัวนะครับก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ ผมก็เลยออกมา อัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ